ครับสวัสดีครับทุกผู้ทุกคนครับผม มามากินข้าวนี่ หม้อหุงข้าวครับ ข้าวฮ้อนตลอด วันนี้ก็มีไก่มีไอ้ น้ำพริกปลาทูไอ้ของซีเล็กนะพี่น้อง มีไข่เยี่ยมมามีน้ำพริกแมงดามีแหนมครับ ข้าวบัวลายดอกกับหลายครับ พอดีส่งงานแล้วมือเข้านะครับแปดโมง ไปเลยอ้อมออกมาทางสุราษฎร์นะครับ นี่มาจอดกินข้าวอยู่แยกอ่า ท่าแซะสุราษฎร์นะครับ มามามา มาเด้อตัวตึงไอ้ หนองแวงโคราช คำใหญ่ๆ เห็นไหนเนาะพี่น้องชีวิตคนเดินทาง เลาะทั่วไทยครับมื้อนี้ แล่นขึ้นเขาซกเขาอย่างเดียวผมจะเอาคลิปลงให้เบิ่งคลิปยาวๆนะครับ หมักส้มพร้อม เมียห่อให้อัน เหลืออยู่สี่หน่วยครับ สิบสองโลอยู่บ่ กินข้าวแล้วก็กินหมักไหม้ครับ เฮ็ดปานพระธรรมยุทธ์พี่น้องเลย เทลงรวมกันในหม้อหุงข้าวเลย ได้ยินแต่เขาว่าว่าบ่เคยบวชเพิ่นเนาะครับ พริกปลาทูแจ่วไอ้ แมงดาแม่ประนอมแจ่วมะขามเปียกพี่น้อง คนเฮามากมายเนาะพี่น้องเนาะ กินแค่อิ่มนะครับ บ่แม่นถ้วยข้าวนะครับหม้อหุงข้าวนะครับตัวนี้ หญิงน้อยเขาซื้อมาให้ของขวัญวันเกิดนะครับ โอเคอยู่ ใช้ได้นะครับกินข้าวฮ้อนตลอด บ่ต้องห่วงบ่ต้องกังวลว่าสิไปอันต่อคิว ถ้ากับข้าวข้าวคลุกน้ำมันอีหยังมั่งอันนี้เขาได้กินข้าวฮ้อนตลอดนะครับเสียบไฟรถนะครับมามาพี่น้อง คำใหญ่ๆ อืม บ่มีพักพี่น้องอืมพักเสียบครับ ทางนี้เสียบคือก็หม้อใช้ไฟฟ้าอันนี้เขาใช้ไฟรถนะครับ เขาแล่นไป ถ้าว่าสิพักบ่อนไหนเขาก็เอาน้ำ ล้างเข้าเข้าใส่คือเขาหุงข้าวในบ้านนี่แหละพี่น้อง กินข้าวอิ่มกันไปต่ออยากนอนอยากจะนอนครับ <laughs> ฮ้อนเนาะครับ น้ำมันกับแพงเลยพี่น้องเลย ไก่ย่างห้าดาวครับ ไม่สิจักดาวแล้วครับผมกับโมจัก คือไข่ไก่เครื่องโตนี่ มื้อนี้น่าจะครบห้าบุ่งมีหมู มีไก่มีปลามีไข่นะครับมีข้าว ครบห้าหมู่แต่ว่าอยู่ผู้เดียวนะครับ <laughs> เหตุงานอย่างที่เลยพี่น้องเอ้ยตะลอนตะลอนหลอกไปเนาะพี่น้องเนาะ เขาจะไปกินข้าวเมื่อละ ผู้เพิ่นมีเงินวะ เป็นหมื่นหรือสี่ห้าพันก็แค่อิ่ม คนจนคือผมนี่ก็ ช่วยเลาะทั่วไทยเหนือ หุงข้าวขึ้นนะครับ แล้วก็ซื้อกับข้าวก็ เบิดอยู่ประมาณ หกสิบเจ็ดสิบบาทนะครับ กินได้สองคาบปลากระป๋องก็มีครับ ไข่ก็ยังนะครับ ไข่ก็กินหลายบ่ได้คอเลสเตอรอลหลายคนเพราะว่า หุงกระป๋องครึ่งพอดีครับ ท่านผู้กินหลายก็สองกระป๋อง สองกระป๋องก็เกือบเต็มหม้อนะครับ แต่ว่าของผมเนี่ย กระป๋องครึ่ง กินหลายบ่ได้ครับ ง่วงอยากนอนแน่นนะครับ มามาพี่น้องคำมีใหญ่ ปิ้งไก่ ตั้งหน่อยนี่ ซอยจุหน้าบ้านข้างนอกแล่นงานนะครับแต่คือซอยจุในรถ เดี๋ยวเตรียมเครื่องใส่รถมานะครับ อ่ะ เริ่มสีอิ่มแล้วพี่น้องเลย หุงเอาแค่กินเบิดอย่าให้มันเหลือนะครับ ถ้าเขาจะกินเท่ากับหุงเอาใหม่ อืม มาม่าก็มีครับบอกท่านได้ ต้มเดี๋ยวเบิ่งก่อน ถ้ามาอยากกินข้าวก็ต้มมาม่านะครับ เดี๋ยวจะได้หากระติกน้ำเย็นใส่รถไว้อยู่พี่น้องเลย เอาไว้แช่ของสดนะครับ คือไอ้พวกลูกชิ้นไอ้พวกกุ้งพวกอย่างเนาะ เดี๋ยวชั่วโมงเขาว่าสิถามเนาะ ไปแลกงานหรือไปปิกนิกเหรอทั้งสองอย่างนะครับ ได้กินได้เที่ยวในเที่ยวเดียวเลยพี่น้อง ขึ้นเขาซกกับวิวงามพี่น้องมันเศร้าแต่ว่ามันบ่มีวันจอดถ่ายเนาะ สุมขับไปถ่ายไปเดี๋ยวผมเอาลงให้เบิ่ง ครับ ได้วิวมาหลายวิว วิวถนนนะครับนึกว่ากางเกงยีน อืมอิ่มนะพี่น้อง กินร้านมันง่วงนะครับ แต่เมื่อคืนก็นอนเต็มอิ่มนะครับนอนอยู่ คุรับบุรีเนาะเมื่อคืน คิดถึงกับนอนอยู่นั่น ขันออกไปบ่มีบ่อนนอนเพราะว่าเขาลื้อถนนนะครับ ถนนแล่นสนแล่นแคบๆ ก็เลยนอนอยู่หันคืน ช่วงงานแล้วก็ตีโค้งออกมาทางสุราษฎร์นะครับออกมาพุนพิน มาอาบน้ำ แล้วก็มาแล่นมากับมา แวะบิ๊กซีซื้อกับข้าวนะครับ ไม่ได้ซื้อน้ำอาหารน้ำสั่งครับซื้อน้ำมินิมาร์ท ขอบคุณนะครับสำหรับคนที่เพิ่น ซื้อหม้อหุงข้าวที่รถให้ครับ น้องนุ่งลูกหลานที่แล่นงานอยู่นำกันนะครับ เสียพจน์เสียพจน์ เพิ่นซื้อว่าเป็นของขวัญวันเกิดให้ป๋าเด้อครับครับขอบคุณหลายๆนะครับ ขอบคุณไปทางครอบครัวเพิ่นนำ ที่เล็งเห็นว่าเออผู้เฒ่าฮ้อนยามกินก็ต้องได้กินเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> แล่นงานอยู่นำกัน เมื่อนี้เพิ่นเมื่อวานเพิ่งไปนครพนมนะครับ ออกคืนเดียวกันแล้วครับ ผมมาใต้ ก็ประหยัดได้หลายเติบนะครับ ถือว่าประหยัดได้หลายเติบ <coughs> แต่ก่อนผมมาที่นี่สองพันนะครับค่ากินค่าอยู่ค่ายาสูบค่ากาแฟกาแฟเนาะ นี่หากันเบิดไป ห้าร้อยกว่าบาท ถือว่าโอเคครับ แต่ก่อนโค้งอวยสิเมื่อนี่สองพันไปแล้วครับ บ่รวมค่าทางด่วนนะ อืม ก็ ขอบคุณหลายๆนะครับ ที่เพิ่นซื้อหม้อหุงข้าว ข้าวสารเนาะก็ใส่ กระป๋องปลาปิดอย่างมาเรียบร้อยเนาะถ้วยก็เอามาหากว่าบ่ตักใส่ถ้วยนะครับ กินข้าวหม้อ นี่แหละครับว่าคนคนพยศคนขวงครับ กินข้าวหม้อข้าวแห้งนะ <laughs> บ่แม่นควงขวางนะครับคนพยศนะครับคนขวางคนขวง ผู้เฒ่าเพิ่นว่ามันคือขวงแท้นี่แหละครับขวงบ่แม่นขวงลำขวง หมู่ข่อยเฮ็ดแนวนึงเพิ่นเฮ็ดแนวนึงครับ <laughs> โอ้ยอิ่มเลยแล้วพี่น้องเอ้ย นะครับคลิปนี้ก็ได้รับความขอบคุณนะครับจากผมเลาะทั่วไทยไปทั่วทีปครับ เหลืออีกคำนึงครับเหลือแหนมกับข้าวหน่อยๆ กินแล้วก็ไป <laughs> นะครับพบพ้อกันพุละคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวไอ้คลิปที่ผมถ่ายๆเดี๋ยวผมก็สิ ทยอยเอาลงให้เบิ่งเนาะ สั่งพี่น้องขี่รถมานำกันนะครับ มักกับกดไลค์ถึกใจก็กดแชร์ให้นำหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ กดติดตามกด subscribe ให้นำเนี่ยครับเฮ็ดไว้เบิ่งนะครับ คันมีคนแชร์ออกไปเฮา พอมันเด้งขึ้นของเฮาก็ ผมก็สิ save ไว้เบิ่งนะครับ อายุก็หลายเจ้าหน้าขับรถบ่ได้นี่ไปบ่เป็นหยัง ก็เบิ่งของเก่าๆนะพี่น้อง น้องนุ่งทางไอ้ โคราชเขาชวนไปสูบป่าเดือนมีนาพี่น้อง จักสิได้ไปบ่ได้ไป งานซ่อมบำรุงรถไอ้บำรุงรถก็รออยู่ก่อน ขับเองซ่อมเองนะครับ ตัวใดเฮ็ดบ่ได้ก็หาช่างกัน ตัวใดเฮ็ดได้ก็เฮ็ดเอาเองนะครับ เอาคลิปนี้ได้รับความขอบคุณนะครับจากผมเลาะทั่วไทยไปทั่วทิพย์นะครับสวัสดีครับ